เอาละ ศิษย์หลวงพ่อพยุงร่องน้ำแดงครับ มาดูศึกเรือโอเพ่นภายนอก ร่องน้ำน้ำเงินนั้น สาวซ่า สาวน้อยชนิดาร่องน้ำน้ำเงินครับ
คู่ต่อไปรอเลยครับหมวดชุมพรคู่ต่อไปรอเลย
เช็คคู่ต่อไปให้ผมด้วยนะ
ไปเลยครับบึงกระมานมณีจันทร์ศิษย์หลวงพี่เบียร์วัดมะตูม
สิงห์มงคลชัยแม่กำไรทอง
เรือภายในครับแม่พรสวรรค์แสงโสมนาวาพรอัชรา89ทับทิมสยามพรพรหมปัญญา เชิญครับลงเรือลอยลำนำเรือขึ้นต้นทุนจุดปล่อยครับเซตนี้
ไหลเลยฮะไหลเลยฮะ
เพราะเราตามเวลามากครับตอนนี้
ถูกต้อง
ใช้เวลาในพิธีเปิดมากมายพอสมควร และประกาศมายังเรือทุกลำอะไรยอมกันได้ก็ยอมก็ไม่ต้องเหลี่ยมกันมาก
เออ
แม่ก็ทำอย่างนั้นก็พายชิงโบสถ์ชิงบ้านชิงเมือง
เพราะว่าขณะนี้แป๊บเดียว 11:04 ไปแล้ว
ใช่
5 โมงไปแล้วลูกเอ้ย เอา
นิดๆหน่อยๆยอมได้ยอมครับ
ทีมงานเบสซาวครับ
รู้เรื่อง
ไว้ตัวนี้อะไรเนี่ยไว้ห้าครับขอสายผมของมอนิเตอร์ขึ้นนิดครับ เช็คถึง